เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้นเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ปัญหาที่ตามมาคือสุขภาพ อาการเจ็บป่วยและโรคที่มากขึ้น ปริมาณยาที่ต้องกินก็เพิ่มมากขึ้น ปัญหาเรื่องการกินยาไม่ต่อเนื่องก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยกินยาได้ต่อเนื่องขึ้น ลดโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นจากการกินยาไม่ต่อเนื่อง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการไปพบแพทย์ และลดความเป็นห่วงกังวลของผู้ดูแล ทั้งลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วย Smart HealthTech จึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่เป็นระบบแจ้งเตือนและติดตามการกินยา DPharm Platform ขึ้น ประกอบด้วย DPharm Home ระบบแจ้งเตือนและติดตามการกินยาด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที เป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุทำให้กินยาได้ตรงเวลาและต่อเนื่อง ทีมแพทย์เภสัชกรสามารถติดตามประวัติการกินยาได้เป็นอย่างดี โดยผ่าน สาม ขั้นตอนง่ายๆ คือ Alert การแจ้งเตือน Along การติดตาม Alarm การแจ้งให้ผู้ดูแลหรือแพทย์เภสัชกรได้รับรู้ สำหรับคนรุ่นใหม่หรือผู้สูงอายุที่มีความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี DPharm Mobile เป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ เพราะเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ใช้ง่าย เพิ่มความสะดวก พกพาได้ตลอดเวลา ด้วย สาม ขั้นตอนง่ายๆ คือ Alert การแจ้งเตือน Along การติดตาม Alarm การแจ้งให้ผู้ดูแล แพทย์หรือเภสัชกรได้รับรู้ โดย DPharm Home และ DPharm Mobile สามารถใช้ได้กับผู้ป่วยหลากหลายโรค ทั้งโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ เป็นต้น และโรคสมองเสื่อมระยะแรก โรคลมชัก ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือสามารถใช้ครอบคลุมได้สำหรับโรคอื่น ๆ ที่ต้องกินยาเป็นประจำและตรงเวลาอีกด้วย จากแนวคิดที่สามารถตอบโจทย์ปัญหาทั้งผู้ป่วยและหน่วยงานสาธารณสุขได้เป็นอย่างดี โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มาร่วมกันขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการแพทย์และเภสัชกรรม เพื่อเข้าสู่ Smart Society ไปพร้อมกับเรา บริษัท Smart HealthTech จำกัด Make you feel smart.